ตะกี้นาทัชชาพูดว่าอะไร
ผัวของแม่พ่อของหนู
ฮะ พูดช้าๆ อะไรนะ
ผัวของแม่พ่อของหนู
ผัวของแม่ พ่อของหนู
ให้
แล้วมาม่าบอกให้พูดอะไร เพราะกว่าผัว
แฟน
แฟน แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
อืม
ฮะ เดี๋ยวมาม่าจะไปฟ้องแฟนคลับ วันนาชาชอบพูดคำว่า ผัว ผัว <laughs> เป็นชะนีเลย รู้จักชะนีไหม
อืมอืม
ชะนี คล้ายๆลิงอ่ะ คล้ายๆลิงอ่ะ รู้จักลิงใช่ไหม
รู้จัก
เออ ชะนีแขนมันจะยาวๆกว่าน่ะ มันจะร้องผัว ผัว
อืม
คนไทยเขาไม่เรียกลูก เขาเรียกแค่ว่าเพราะเขาเรียกสามี
สามี
หรือแฟนก็ได้ แล้วนั่งกิน อือหือ ปกติผ้าต้องคลุมโต๊ะ
จ้ะ
ถ้านาตาชากินข้าวนาตาชาจะต้องทำยังไง ธรรมดาผ้ามาม่าต้องคลุมโต๊ะใช่ไหม เวลานาตาชาจะกินข้าวแล้วนาตาชาทำยังไง หืม
แม่บอก
ก็เห็นอยู่เนี่ย เวลานาตาชาจะกินข้าวนาตาชาเขาจะรู้หน้าที่ เขาจะเปิดผ้าคลุมโต๊ะออก เพราะเขารู้ว่าเขากินเลอะมาก
นั่นนั่นนั่น
ผ้าคลุมโต๊ะต้องคลุมไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่เลยชิมกับแม่กันแล้วพูดพูด
พูดเรื่องจริงนี่ไงล่ะ
นี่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 
เนี่ยดูเนี่ย อะไรเนี่ยเลอะยันนี่เลยขนาดพลาสติกยังเลอะเลย
นี่ นี่ บูบู ฮ่า
ปกติผ้าคลุมโต๊ะสวยๆ ถ้านาชามานาชาเขาจะรู้ ถ้าเกิดเขาเอาข้าวมาวางปุ๊บเขาจะเปิดผ้าปุ๊บ เพราะว่าสั่งเอาไว้ ว่าคน
แว่
คนกินเลอะอย่างนี้ คลุมผ้าไม่ได้ ซักไม่ไหว
อืม
แล้วรู้จักเช็ด แล้วก็คลุมโต๊ะ ใช่ ทำอย่างนี้ทุกวัน คนกินเลอะก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
แม่ติ๊ก